พี่บอยด้วยนะครับ <laughs> แล้วเชิญพี่บอยอยู่ข้างๆเวทีเลย
พี่บอยเชิญบนเวทีด้วยค่ะ พี่บอยให้ใครถือกล้องไว้ก่อนได้ไหมคะเชิญพี่บอยด้วยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยว โฆษกข้างๆนิดนึงทีมงานเราหล่อสวยๆคนตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะ
ยังครับยัง
ใครหน้าตาไม่ค่อยดีลองยืนข้างๆนะคะ
ใช่ อ้าวพี่เอครับพี่เอ พี่เอจะมีอะไรพูดพี่บอยสักนิดนึงไหมครับ
พี่เอมีอะไรพูดไหม พี่เอพูดเป็นไหมเนาะนี่เนาะภาษาไทยหรือพูดภาษาฮอลแลนด์ก็ได้นะ เอาฮอลแลนด์แล้วกันพี่เอ ภาษาไทยกลัวจะตกก็จะเข้าใจบอลฮอลแลนด์ Spreek maar Nederlands.
โอเคครับ
Ja, ik wil in Nederlands hem bedanken. Hij heeft alles voor heel veel Thaise mensen in Nederland, met ja, zowel als de sportteam Takraw georganiseerd. Het is al de tweede keer voor het sporttoernooi van Takraw en met volleybal. We zijn heel blij met wat hij heeft allemaal gedaan voor ons, ja, Thaise gemeenschap in heel Nederland. En ja, daarom heeft hij ook deze, ja, award of prijs voor ons verdiend. Om ja, te eren van wat hij heeft gedaan. Dus.
อ๋อพวกเราครับ พวกเรานะครับทีมงานเป็ดน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่บอยครับแทนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันชิงแชมป์ตะกร้อและวอลเลย์บอลของเรานะครับ ผมพี่บอยก็เป็นคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็
ในทีมงานเนาะ
คุณเก่งคะ วันนี้ที่เราจะมอบรางวัลให้พี่บอยนี่ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะมอบก็มอบคื
ใช่ ใช่
อเราอยากจะขอชื่นชมพี่บอยนิดนึงเนื่องจากว่าพี่บอยเป็นครอบครัวที่น่ารัก แล้วก็จะเห็นทางสื่อ Facebook บ่อยๆพี่เขามีภารกิจที่จะต้องดูแลครอบครัวทั้งพี่หนึ่งและพี่บอยนะคะแต่
ครับ ครับ
พี่เขามีเวลาให้กับสังคมค่อนข้าง 80-90% มากกว่าพวกเราด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้พี่ เขาด้วย
De volgende prijs die we gaan
เนี่ย
geven aan meneer Wassin is de Hero of the Sepak Takraw 2014. Hij is de grondlegger van de Sepak Takraw Festival feest wedstrijd bij de Boerhaave Tempo. Dit is eigenlijk al tweede editie. En we hopen weer tot de volgende editie, dus 2015 weer. ขอบคุณนะครับพี่บอย เราก็เจอกันปีหน้าอีกครั้งนะครับผม
มอบให้กับพี่บอยคนดีสีสังคมของเรานะคะ ขอบคุณพี่บอยค่ะ ขอให้ อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ในทีมงาน
ถ่ายรูปเลยนะครับคุณภรรยาก็เป็นมา ได้รับรางวัลไปแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ ปีหน้าพี่บอยทำงานให้หนักขึ้นนะครับ รับรองครับใช้งานน้องๆเต็มที่แน่นอน
ค่ะ ในฐานะที่ว่า pednoy melody นี่ มีข่าวสารตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนพี่บอยติดตามตลอดวันนี้เราอยากจะให้พี่บอยร้องเพลงให้พวกเราฟัง
โอ้โห
เพลงอะไรนะน้องเพลง
นะ วายวายอะไรเนี่ย
Why love you so?
วายวายอ๋อวายเนาะ
Why do I love you so ครับ
เยี่ยมใช่
เนี่ยอันนี้วายหมดแต่ก็จะร้องค่ะ
นึกว่าวายแดงหรือวายขาวอะไรมาเนี่ย
อันนี้คือขอร้องให้ร้องเลยนะคะค่ะ
โอเค
เล่นได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยว
บังคับ
ได้ยินว่าเล่นกีตาร์ก็เก่งมากก็ให้รวมกันช่วงสุดท้ายนิดนึงครับ
ประจำที่นักดนตรีนะคะ
เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับผม Why do I love you so ครับ
ค่ะเป็นภาษา ค่ะเดี๋ยวขอถือถ้วย
เพลงนี้ร้องให้คุณภรรยาฟังมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ แปลเป็นไทยก็เอาไว้ฉันรักเธอมากขนาดนี้นะ
ก็พวกเราทุกคนนะครับ คือถ้าเกิดคนจัดงานแล้วไม่มีคนมาเล่นก็ไม่สนุกนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนด้วย แล้วก็จริงๆแล้ว ผมพูดมาตลอดว่า คนไทยเราที่เนเธอร์แลนด์นี่เราโชคดีนะครับ เราโชคดีกว่าที่อื่น เรามีหลวงปู่ที่เป็นประธานสงฆ์ยุโรปที่นี่นะครับ เรามีความสามัคคีกันที่ประเทศอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้เห็นแล้วเขาก็อิจฉาพวกเรานะครับ ก็ขอให้เรารักกันไว้แบบนี้ต่อไปนานๆเราช่วยเหลือกันนะครับ มีอะไรก็ ช่วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ คุณน้องเป็ดน้อยทั้งหลาย
พี่บอยหน่อยครับ ใจ
ไปช่วยกันร้องได้ครับ My darling, I often thought of things we used to do, and now I sit and wonder why you gone and left me blue. You said you never leave me. You said you never go. Oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so? ขอให้เพลงนี้เป็นเพลงที่รักกันของพี่ๆน้องๆคนไทยในเนเธอร์แลนด์เรานะครับช่วยเหลือกันตลอดไปนะครับ Years before you stole my hair when you were by my side. Years because of your tear you cry when you let the puppy die. You said you never leave me. You said you never go. Oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so?
อ้าวเดี๋ยวต่อไปนะครับพบเพลงลาบัมบ้าเลยนะครับผม
ใครเป็นขาร็อกขอเชิญครับใครขาร็อก Ba la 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 bamba, ba la la ba la bamba, se dice sí, una poca de gracia, una poca de gracia, pariba mia, arriba, arriba. Y arriba, y arriba, poti sere, poti sere, poti sere. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Oh, ba, ba, bamba, ba, ba, bamba, ba, ba, bamba, ba, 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 la, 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 bamba. Ba la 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 bamba, se dice sí, una poca de gracia, una poca de gracia, pariba mia, arriba, arriba. Ba la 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 bamba, ba la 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 bamba, se dice sí, una poca de gracia, una poca de gracia, pariba mia, arriba, arriba. Y arriba, y arriba, poti sere, poti sere, poti sere. Oh, ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, ขอบคุณครับ